ถ้าหนูอยากมาขายบ้านสัก100 ล้านอะพี่ก้อยพาหนูไปขายได้ปะ
ได้แน่นอนค่ะ วิธีการขายก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักว่าเราจะคุยยังไงกับเจ้าของบ้านร้อยล้าน แล้วเราต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายคนที่จะซื้อบ้านร้อยล้านเป็นยังไง ขั้นแรกเลย เราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์ราคาบ้านร้อยล้าน ว่าบ้านหลังนี้สมมติเลยนะ ที่ดินตรงนี้มันราคาที่เท่าไหร่ แล้วก็สร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา ถ้ามันยังไม่ถึงร้อยล้านอย่างเงี้ยซึ่งคนซื้อเขาก็รู้อยู่แล้วว่า เวลาที่เขาอยากซื้อบ้านร้อยล้าน หรือคนที่มีเงินร้อยล้านเนี่ยเขาอยากได้ในสไตล์ของตัวเองถูกไหมเขาสามารถที่จะไปซื้อที่ดินอีกแปลงหนึ่งมีพื้นที่เท่าๆกัน แล้วก็สร้างบ้านในสไตล์ที่เขาชอบ อาจจะไม่ใช่หลังเนี้ยที่เขาอยากได้แบบนี้ที่เขาอยากได้ก็ได้ ฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากๆที่เราจะต้องรู้และก็เข้าใจว่าการขายบ้านร้อยล้านต้องทำยังไงบ้าง หรือว่ารู้รายละเอียด detail เกี่ยวกับตัวบ้านเอง แล้วก็รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายในการที่จะซื้อบ้านหลังละร้อยล้านคือใคร อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน จริง ๆ มันรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเราอยากขายบ้านร้อยล้าน หรืออยากขายบ้าน 10 ล้าน 20 ล้าน หรือแม้กระทั่งขายที่ดิน ถ้าเราอยากรู้เรื่องนี้นะคะ อยากเรียนเรื่องนี้ก็สามารถที่จะมาลงเรียนกับพี่ก้อยได้เลยค่ะ ตอนนี้พี่ก้อยมีคลาสพิเศษก็คือจับมือทำลุยลงมือทำอยู่เคียงข้างเราไป จนกระทั่งสามารถสร้างรายได้ค่าคอมมิชชั่น 500,000 บาทได้ นั่นแหละพี่ก้อยถึงจะยอมปล่อยมือพวกเรา